Birthday to you.
สวัสดีค่ะ แม่เกดนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของนี่เลยชมพู่นะคะ ทีมงานของเรานะคะ วันนี้เราก็เลยมาเลี้ยงฉลองนะคะ นี่นะคะเป็นพิซซ่านะคะ เดี๋ยวเค้กจะตามมาทีหลังนะ นี่เดี๋ยวเรามารับประทานพิซซ่ากันเลยค่ะ จ้าเอ๋สวัสดีครับธันวาไม่ได้กินพิซซ่าใช่ไหมแต่ธันวากินปีโป้ อร่อยสุดๆไปเลยครับ นี่ส่วนคนนี้ก็กินปีโป้เหมือนกันครับ น้องซันนั่นเอง อันนี้ฟาดี้นะฟาดี้สวัสดีครับ
ลูกชายน้องใหม่เอง
<laughs> ลูกชายพี่ใหม่ใช่ไหม
ใช่
พี่ใหม่ปิดบังมานานแล้วใช่เปล่า
ใช่
เออนั่นแหละเนี่ยหน้าเหมือนกันมากเลยดูดิโอ้สงสารนะใหม่อ่ะดีเนี่ยเขารับเรียนต่ออ่ะ
หัวมันน่ะ เออมา เออเนาะจะหายไป
พี่ใหม่ทำอะไรคะ
แล้วก็จะมา หั่นมะระใส่เค้กมะระใส่เค้ก ก็แบบจุดเค้ก
นี่นะคะเป็นเค้กค่ะ ปีนี้พี่ชมพู่อายุ 16 ปีแล้วนะคะทุกคน 16 ขวบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาปักเทียนกันนะคะ
มันก็ของใครแล้วมัน ก็เก็บ
นี่ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ ไปเราสองคนไปตะลุยกันเลย Happy birthday <laughs> นี่เราจะไปแล้วนะคะทุกคน ไปเลย
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you <laughs> Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เร็วเร็วเร็วลุกมาเซ็กซี่เซ็กซี่
มาไปปิดพัดลมดิ นี่ผู้อธิษฐานก่อนค่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยขอให้สาธุ
โอ้ โอเค นี่นะคะก็เป็นวันเกิดอายุครบ16 ปีของพี่ชมพู่นะคะ
อ๋อ16
นี่
เอาเลขหนึ่งออกเป็น
พี่ใหม่กี่ปี ปีนี้คะ13นะคะ พี่ผู้16นะคะ
ห่างกัน3 ปี
เป็นไรหรอก3 ขวบนะคะสมองตลก
สมอง
นี่ดูตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะธันวา ธันวาครับ
อะไรอ่ะตัวอะไรนี่
นี่สองหนุ่มน้อยไปเที่ยวด้วยกันเหรอ <laughs> น่ารักมากเลยนะ น้องซานยิ้มหวานกัน น้องซานง่วงนอนหรือยังครับง่วงนอนหรือยัง โอ้โหหน้ายังใสมากเลยธันวาธันวาครับ ธันวาหน้าใสไหมเนี่ยอันนี้นะอยู่คู่กันก็จะคนละสีผิวเลยนะ <laughs> ไป นี่นะคะ ตอนนี้เราก็มีหมูย่างด้วยนะ น่ารับประทานมาก นี่ตอนนี้น้องซันจะกลับบ้านแล้ว หมดเวลาสนุกแล้วค่ะเดี๋ยวซันไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ <laughs>